สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะซึ่งเกษตรกรชาวไร่อ้อยเองนะคะเดือดร้อนมีมือดีแอบเผา3วันติดนะคะเสียหายนับร้อยไร่นะคะสำหรับเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ค่ะมีชาวบ้านในตำบล ห้วยหินนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ได้เดินทางมาพบกับรองสารวัตรสอบสวนนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ว่าอยากให้ติดตามคนแอบเผาอ้อยนะคะมาดำเนินคดีเพราะว่าอ้อยถูกไฟเผาไหม้3วันรวดนะคะ3วันติดต่อกันเลยโดยเฉพาะวันที่ 29 นะคะมีคนพบคนต้องสงสัยเข้าไปอยู่ในจุดเผาอ้อยด้วยนะคะ ซึ่งจากนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ประสานงานรถดับเพลิงในพื้นที่เข้าไประงับเพลิงจากเทศบาลตำบลห้วยหินนะคะให้ไประงับเพลิงพร้อมกับเข้าไปตรวจสอบความเสียหาย ของไร่อ้อยของชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะตามเส้นทางบ้านโนนสำราญหมู่ 8 แล้วก็ร่อนทองหมู่ 4 นะคะเบื้องต้นนะคะสำหรับชาวบ้านแจ้งว่ามีอ้อยของเกษตรกรถูกไฟไหม้ แล้วนะคะไม่น้อยกว่า100ไร่ค่ะจากการตรวจสอบถามชาวบ้านแล้วนะคะอ้อยทั้งหมดยังไม่ถึงเวลาที่จะตัดนะคะก็คืออ้อยยังไม่แก่นั่นเอง ความหวานก็ยังไม่เพียงพอนะคะสอบถามนายเกียงศักดิ์นะคะอายุ 23 ปีคนขับรถแมคโครนะคะเล่าว่าเห็นเด็กชายอายุไม่เกิน 14 ปีเข้าไปในไร่อ้อยคล้ายจะจุดนะคะแต่ตนเห็นก่อนเด็กชายจึงวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขับขี่หลบหนีไปค่ะส่วนตัวเชื่อว่าเป็นคนจุดอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านนางสุพิษนะคะอายุ 47 ปีค่ะ อยู่บ้านหมู่ 16 นะคะจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีการเล่าทั้งน้ำตาว่าตนเองปลูกว่าอ้อยนะคะเอาไว้6ไร่หลังทราบว่ามีข่าวไฟไหม้ไร่อ้อยจึงรีบเข้าไปดูก็พบว่าไหม้ไปหมดแล้วนะคะของตัวเองก็ยอมรับว่าทั้งเสียใจเสียเงินนะคะที่คาดว่าจะได้จากการขายอ้อยในปีนี้ประมาณ 140,000 บาทก็หายไปกับตาไม่รู้จะเอาเงินไหนไปใช้หนี้อย่างไรนะคะตอนนี้นะคะโรงงานน้ำตาลเปิดหีบ แล้วก็จะปรึกษาโรงงานว่าอ้อยแบบนี้จะรับซื้อหรือไม่เพราะค่าความหวานยังไม่ได้ด้านนายไก่นะคะอันนี้นามสมมุติอายุ 65 ปี เป็นตาของเด็กอายุ 14 ปีนะคะ ก็คือเด็กคนที่ต้องสงสัยนะคะว่าเป็นคนเผาแล้วว่าตนเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่อายุแค่2เดือนเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันหลานมีอาการป่วยโรคสมาธิสั้นนะคะส่วนตัวจะต้องสอบถามหลานก่อนไม่อยากไปปักปำเด็กนะคะเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานแน่ชัดต้องให้ความเป็นธรรมกับเด็กบ้างซึ่งต่อมานายไก่นะคะได้พาหลานไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นเด็กก็บอกว่าไม่ได้เผานะคะไม่รู้ว่าหลานไปจุดไฟเผาอ้อย ที่มีคนเห็นเพราะว่าไปดักหนูนาในป่าอ้อยเท่านั้นค่ะตำรวจก็เลยมีการปล่อยตัวออกมานะคะในช่วงนี้ไม่ว่าจะจุดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะช่วงนี้ก็หน้าหนาวลมหนาวมาแล้วก็บางครั้งก็อาจเป็นเชื้อเพลิงได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ